สวัสดีครับผมพบกับช่อง CHAIYA Channel นะครับผมตอนนี้รถแอดก็จอดอยู่ข้างๆนะครับผม นี่เดี๋ยวเดินลงไปเที่ยวทุ่งนากับเพื่อน มาดูวิถีชีวิตของเพื่อนอยู่ว่าโอ้ยเนี่ยเพื่อนคนนี้มันมัธยัสถ์ขยันขันแข็งมีทุกอย่างให้เลือกสรร
ขอบเพชรขอบ
อันนี้ก็ เล้าเป็ดเล้าไก่ของเพื่อนนะครับผมโอ้โห มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่มีทั้งห่านนะครับผมเต็มเลย นี่คือวิถีชีวิต ของ อีสานบ้านเรานะครับ จริงๆแอดก็อยากพูดภาษาอีสานนะครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี ทาง เมืองนอกทางไทยเดี๋ยวฟังไม่ออกครับผมก็เลยพูดภาษากลางเนาะ อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย เล้าไก่ นี่คนจะรวยไปหน้ามันต้องเป็นแบบนี้
กำลัง กำลังออกลูกหลายกำลังออก้
โอ อันนี้คือเล้าไก่พันธุ์นะครับผมเนี่ย
ท่านเนี่ยปั้นขึ้นบ้าน
โอ้ เอาพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์พื้นบ้านนี่ไก่ไก่ไก่เยอะแยะเลยครับผมสงสัยแม่มันจะหวงสักนิดนึงผมมีไข่ด้วยครับผมมีไข่ด้วย
ขึ้นทาง
โอ้ไข่เน่า โอ้ดีดีดีเพื่อนดีดีดี
ขึ้นแมบอยู่เลย
ดีครับดีดี
ลองไปหากินข้างนอกเลย เอาไม่แรงจริงๆเขา
นี่คือวิถีชีวิตของเพื่อนนะครับผม สมัยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โอ้ หลายหลายสิบปีแล้วผมสิบกว่าปีแล้วมั้ง อันนี้ก็ประมาณกี่ปีแล้วผมไม่ได้มาประมาณเก้าปีแล้วมั้งไม่ได้มาที่อุดรธานี
เดินไปลง
โอ
ไปงาน้
ขอหาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินน้ำลงน้ำ
เอาเอาบอกให้แน่บอกให้แน่ บอกว่าบอกไปเลยใส่สดบอกไปเลยไปปวดเงี้ยว
เอาไอ้ท้ายไปเหี่ยวอยู่บน
เฮ้ยยังมาหาไทยคนเงี้ยวหรอบ้า
ต่อเฟี้ยงครับต่อเฟี้ยงสูงแห้ง ต่อเฟี้ยงไหล เฮ็ดหน้าปังเฮ็ดยากต่อเฟี้ยงไหล อืม นี่หน้าปังครับ เป็นหน้าปัง อันซุ่มโคกๆนี่ โยนเอา แต่ซุ่มอยู่น้ำนี่บ่ได้โยนซุ่มอยู่น้ำนี่ดำเอา เพราะว่า มันมีน้ำมันหมองหมองไม่น้ำมันโยนบ่ได้มันลอยน้ำ ได้หมองโคกโยนได้ หมองโคกโยนเอาคานดำ
ยุทธ
คานดำเนาะ
นี่คือการทำอ่า อ่านว่านี้นะ นี่คือการทำไอ้นาปังของเพื่อนนะครับผมทำนาปัง ทำทำนาปังเป็นแบบอ่า
นายโยน
เออใช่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 
นายโยน
นายโยนนายโยน แต่ไม่รู้ว่าโยนแล้วมันติดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าแอดก็ไม่เคยทำเนาะเห็นแต่เพื่อนเพิ่งมาทำใช่ไหม
ตรงตรงที่น้ำน้ำมันโยนไม่ได้ ก็เลยดำ
เออต้อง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 ปักเอา
ใช่
ปักเอาเนาะ
พอเสร็จก็ โยนทิ้งๆไป
โอ้มีแมงตับเต่าด้วย
<laughs>
เอาแมงตับเต่าด้วย
นี่นาหวาน
อ๋อนี่นาหวานนะครับผมนี่นาหวาน นี่นาหวาน ไหนไหนเถียงนาน้อยคอยนางอยู่ไหน
ชานชาลา
ชานชาลาเถียงนาน้อยเถียงนาน้อยคอยนางอยู่ไหน
<laughs>
ฮะ เถียงนาน้อยไม่อยู่นั่งเล่นอยู่นู่นไม่ใส่
นี่ดิ ชานชาลา
บ่แม่นเถียงนายังไงแหมเพื่อน
นี่ดิ
เอาพุ่นวะ
อืม
ว่าไปไปยังไปเล่น โอ้เป็นการทำไอ้ อ่านาปังที่มีท่อน้ำมาจากไหนเนี่ยเอาเอาน้ำมาจากไหนเพื่อน
บึง
บึงเนาะเอาน้ำมาจากบึงนะครับผม
ใช่
เขาเป็นคนขยันครับเขาเป็นคนขยันครับสุเมฆน้อยเพชรร้อยเอ็ดนะครับ เขาเป็นคนขยันฮะ ทำทุกอย่างที่ขวางหน้าแม้กระทั่งงาน งานต่อเติมบ้านนะครับผมต่อเติมบ้านเนี่ยเขาก็ทำเป็นทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นงานฉาบงานปูนงานตัดเหล็กตัดออกอะไรเนี่ยเขาเป็นหมดทุกอย่างแต่แอดเนี่ย
บ่มื้อแลงกันบ่ได้ไปไสสิชวนไปงานดนตรีซั่นดอก
อ๋อเอาไปเท่าเดี๋ยวชายทำน้ำ เอ่อ นี่คือนาปังของไอ้อันนี้ทำมากี่ปีแล้วเพื่อน
อืมมันทิ้งช่วงปีที่แล้วมันทิ้งช่วงทิ้งช่วงปีที่แล้วไม่ได้ทำ
อ๋อ อ๋อไม่ได้ทำเนาะเพิ่งมาทำปีนี้เนาะ
แต่แต่ก่อนก็ทำอยู่
อ๋อ
แต่ทิ้งช่วงปีที่แล้วไม่ได้ทำ
ครับ ไอเนี่ย อ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมอ่าคนที่อยู่เมืองนอก อ่าผมก็อยากมาถ่ายทำวิถีชีวิตแบบอ่าชนบทบ้านเราให้ฟังเนาะเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนก็อยากดูบรรยากาศที่ ที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาบ้านเราเนาะ บางคนก็ไปอยู่เมืองนอกเกือบสิบปียี่สิบปีก็อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้แอดก็เลยมาถ่ายทำให้ดูนะครับผม
อ่ะ ที่เหลือจากที่เหลือจากเดดำไม่หมดโยนไม่หมดก็มาโยนทิ้งตรงนี้
โอ
ตรงไหนมัน้
อันนี้ก็เป็นทั้งนานาโยนแล้วก็นาดำ
<laughs>
โอ้นาหวาน
ใช่ใช่
ทั้งทั้งโยนทั้งหวาน
ทั้งดำ
ทั้งดำโอ้ทุกอย่างเลย
<laughs> บางทีก็ดำ ขี้เกียจก็โยน
นี่แหละคือ
นาข้างๆก็ทำทำเหมือนกัน
นาข้างๆเขาก็ทำเนาะ นี่คือความอ่า
เขาเพิ่งทำทำทีหลัง
ความขยันและเป็นวิถีชีวิตของอ่า อ่าชนบทบ้านเรานะผมทางภาคอีสานนะ ไม่เกี่ยวแต่ภาคภาคอีสานนะผมภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางเขาก็ทำกันครับผมถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันมีน้ำอุดมสมบูรณ์เนาะ ตรงไหนที่มีแหล่งน้ำ บางบางพื้นที่ก็ก็ใช้แบบระบบอ่าโซลาร์เซลล์เจาะบาดาลเอาเนาะ เจาะบาดาลเอาแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าน้ำเค็มก็ไม่ได้เนาะ
มีมีมีเขาทำนาปังทะเลนะ น้ำเค็มนะมี
มีมีมีเหรอ
นี่
นาปังทะเลเนี่ย
แถวภาคใต้ใช่
มันไม่เค็มเหรอน้ำ
เห็นเขาทำอยู่ไม่รู้
เออแต่เขาจะเอาน้ำแบบน้ำหาน้ำจืดนะเนาะ
อันนี้ก็โยน
อันนี้ก็โยนนี่โอ้ยนายโยน นายโยนมันโยนแบบไหนเพื่อนโยนแบบไหน
โยนทิ้งไปเลย
เอามาเด็ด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 ทีละอย่างทีละทีละอ่ากอทีละกอแล้วก็โยนโยนโยนไปแบบนี้เหรอ
ไม่กำก็โยนไปเลย
เอาแล้วมันไก่ยังไงทำไมมัน อ่าทำไมมันเป็นแบบ
ก็โยนให้มันกระจายกระจายกระจาย
ใกล้ๆกันแบบเนี้ย อ๋อ
โยนมันกระจายโยนหลายๆครั้งมันก็
อ๋อมีหอยเชอรี่ด้วยไอตัวกินข้าวด้วยตัวเนี้ย นี่บ่ ที่เก็บเอาไปกินต้มเมื่อวานเนี่ย ใช่ไหม
พวกนี้ ฆ่าแล้ว
อ๋อข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ
หายาฆ่าแล้ว
อืม
ไม่ฆ่าไม่ไหว
กินหมด กินต้นข้าวหมด
จากนี้เราไม่กินแล้ว
เออผมก็เพิ่งเห็นนะครั้งแรกในชีวิตครับผมเป็น <laughs> นายโยนเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นแอดเพิ่งเห็นนะครับเนี่ย แอดเพิ่งเห็นเหมือนกัน เป็นนายโยน
เนี่ยบางทีมันไม่แตกมันก็รวมกันอย่างนี้
อ๋อ บางทีมันไม่แตกก็รวมกันแต่ถ้าแต่ถ้าถึงเวลาปุ๊บมันก็ขึ้นของมันเองอะนะ ขึ้นของมันเอง
<laughs> ขึ้น
อ่าไม่ตายหรอกเพราะข้าวเป็นพืชที่อดทนเนี่ย
นานาปังมันทำได้อยู่นาโยนนะ
เออ
แต่ถ้านาปีมันทำไม่ได้
อ๋อ
นาปีมันควบคุมน้ำไม่ได้
โอ้ที่เขาก็ซื้อยาว ที่เพื่อนเขาซื้อยาวมาแบบนี้นะครับยาวมาตั้งแต่บ้านยัน ยันถึงตรงนี้เลยถึงห้วยเลยเนาะ
ถึงบึงเลย
ถึงบึงเลย
ตั้งแต่ที่บ้านจนถึงบึงเลย แล้วก็ยาวลงมาเลย
ปีนี้ปีนี้ได้ข้าวกี่กระสอบเพื่อน
ประมาณเจ็ดสิบ
โอ้โห ได้ทั้ง ได้ทั้งกินได้ทั้งขายอ่ะ ไม่รวยจะไม่รู้จะว่าไงแล้วใช่ไหม <laughs> ส่งลูกเรียนด้วยลูกเรียนหนังสือไหม
เรียนมสาม
นี่เดี๋ยวแอดพามาชมเถียงนาน้อยคอยนางของ เพื่อนนะครับผมนี่
เพิ่ง เพิ่งสูบบ่อใหม่ๆ
เขา อ๋อนี่การสูบบ่อใหม่ๆเนอกสูบบ่อแล้วจับปลา
ก็เลยยังเหลือซากกองไฟอยู่
อ๋อ อ๋อนี่เห็นด้วยว่าเขาไอ้ เขามานั่งกินอะไรบ่อยๆตรงนี้นะ มานั่งกินไอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ เวลาเขามานั่งพักผ่อนเห็นกินนั่นกินนี่กินมามงมาม่า โอ้เขาท่าเขาท่า โอ้มันไม่มันมันมันจะไม่นี่นี่ไม่แตกนะ
แข็งแรงอยู่
ฮะแข็งแรงอยู่ป่ะ
ไม่รู้
นี่คือบ่อเลี้ยงปลาของเพื่อนนะครับผมบ่อเลี้ยงปลา ปลาอะไรก็เลี้ยงทุกอย่าง แต่ช่วงนี้ สงสัยสูบขึ้นมาหมดแล้วยังก็ยังยังเหลือไอ้ เหลือไอ้พวกปลาเล็กๆปลาน้อยพวกปลาสลิดปลาหมอปลาอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ นี่คือความเป็นธรรมชาติแห่งอ่า อ่าหมู่บ้าน ชื่อบ้านอะไรครับบ้านในดงสร้างควาย
ดงสร้างควาย มีบ้านเดียวในประเทศไทย
มีบ้านเดียวเออมีบ้านเดียวในประเทศไทยที่ชื่อแบบนี้นะครับดงสร้างควายเออมีมีชื่อเดียวในประเทศไทยมันไม่ใช่มันไม่มันไม่มันมันไม่ใช่ชื่อที่ไอ้น่าเกลียดนะครับผมแต่ว่ามันเป็นชื่ออ่าตั้งแต่
คำว่าสร้างภาคอีสานนั่นก็คือบ่อนั่นเอง
เออ ใช่สร้าง
บ่อน้ำ
เออคำว่าควายก็เหมือนอะไรเหมือนพวกควายไถนาบ้านเราเนาะใช่ไหมเออนั่นแหละแต่มันมันก็มีความหมายของ
ใช่ มันมันเป็นบ่อน้ำสมัยก่อน
อืมมันก็เป็นมันก็มีความหมายของแต่ละหมู่บ้านเนาะเรา
ที่จริงมันอาจจะเพี้ยนมาจากดงสร้างคำก็ได้ มันจะเป็นบ่อบ่อคำน่ะ
เออใช่ อ๋อ อ๋อบ่อคำเนาะบ่อ
บ่อทองคำน่ะ
อ๋อบ่อทองคำอะเนาะ
มันก็เลยอาจจะเพี้ยนเพี้ยนมาก็ได้
เพี้ยนไปเพี้ยนมาเลยเป็นดงสร้างควายเลยเนาะทีเนี้ย
ไม่รู้ <laughs> อ่าจากจากเป็นบ่อน้ำบ่อทองคำก็จะปากมันก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> อ๋อเออใช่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 อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะ
ควายก็จะมาลง
นู่นครับพูดนั่นคือเอ่อบึงใช่ไหมบึง
<laughs> บึงครับบึงสัง
บึงบึงบึง
บึงใหญ่มากพื้นที่
นี่เหรอนี่นี่เหรอบึงไอ้บึงสร้างควายใช่ไหมหรือว่าบึงอะไร
เขาเรียกว่าบึงสัง
อ๋อบึงสังนะครับบึงสังบึงสัง
มันมีพื้นที่กิน หนึ่งสองสามประมาณหกเจ็ดหมู่บ้านประมาณเจ็ดแปดหมู่บ้าน
โอ้หกเจ็ดหมู่บ้านโอ้ ก็แสดงว่าบึงใหญ่
ประมาณเจ็ดแปดหมู่บ้านกินพื้นที่
บึงใหญ่พอสมควร อ่าบึงใหญ่พอสมควรเนาะ บึงใหญ่พอสมควร
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
โอเคครับผมขออ่าขอบคุณเพื่อนมากมายครับผมสมเมฆน้อยเพชรร้อยเอ็ดนะครับผมโอ้ตอนนี้ก็ประมาณอ่าสิบสองนาทีนะครับสิบสองนาทีเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด
ประมาณเก้าหมู่บ้าน
subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนี่คือความเป็นอยู่ของเพื่อนแบบอ่าเรียบง่ายนะครับผม
หมดตัวแฮะ
ตอนนี้เป็น
หมดตัวแฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้อะไรนะเห็นเห็นเพื่อนกินอยู่ถั่วแฮดถั่วแฮดอะไรเนี่ย
ตัวแฮะ
ถั่วแฮดถั่วแฮดอะไรนะผมก็ไม่รู้จักกันเนาะผมไม่เคยกินอยู่แต่ว่าจำชื่อมันไม่ได้ อ่าเถียงนาน้อยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ